ตอนนี้เราอยู่กับ New Mazda 3 รุ่นปี 2022 สีใหม่ สี Platinum Quartz มีรุ่นย่อยทั้งหมด 3 รุ่น มีทั้งรุ่น 4 ประตูซีดานและรุ่น 5 ประตูแบบ Fastback ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ รุ่นนี้ได้มีการออกแบบจากแนวคิดโคโดดีไซน์โดยมีการลดทอนเส้นสายรายละเอียดต่างๆให้น้อยลง แต่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามคลาสสิก เรียบหรูทรงพลัง ดุจดั่งเติมจิตวิญญาณไว้ในยนตกรรมให้ดูมีชีวิตด้วยคอนเซปต์ Less is more มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED และมีไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่ในตอนกลางวัน ซึ่งไฟหน้าและไฟท้ายจะเป็นแบบ Signature เช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาบ้าง ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในรถ New Mazda 3 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอแสดงผลมาตรวัดดิจิตอลแบบ TFT LCD และหน้าจอแสดงผลแบบสี MID และมีหน้าจอแสดงการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า โห มีรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านหน้าจอ Widescreen ขนาด 8.8 นิ้ว มีปุ่ม Center Command ที่ใช้ควบคุมเมนูต่างๆ บนหน้าจอ Center Display เป็นปุ่มที่ถูกจัดวางอยู่ในตำแหน่งที่ผู้ขับขี่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายสะดวกสบาย และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปก็จะมีหลังคาซันรูฟไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะ สำหรับเบาะนั่งไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นเบาะนั่งที่ปรับได้ 10 ทิศทาง มีทั้งเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง และมีปรับเอนเบาะได้ มีด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็มีระบบบันทึกที่นั่งสำหรับคนขับ ซึ่งจะมีบันทึกได้ 2 ตำแหน่ง ทางด้านเสียงและความบันเทิงนะคะ ก็จะมีเครื่องเสียงโบ๊ทรอบทิศทางและลำโพงถึง 12 ตำแหน่ง เครื่องยนต์ Skyactiv G เบนซิน 2.0 ให้พละกำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิด 213 นิวตันเมตร รองรับน้ำมันได้ถึง E85 และประหยัดพลังงานสูงสุดได้ถึง 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร New Mazda 3 ราคาเริ่มต้นเพียง 979,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยเพียง 1.99% ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะทดลองขับ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ สำหรับ EP นี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ